ไม่น่ารักตรงไหนเอาปากกามาวงดีกว่า มาอีกแล้วครับ สาวทรงใหญ่ตัวเล็กสเปคพวกเรานี่แหละ สวัสดีครับ พบกับช่อง Aik09 ช่อง สปอย เอ วี เด็ดๆ มี เอ วี หลายๆเรื่องมาให้ท่านได้รับชมนะครับ ก่อนจะไปฟังสปอยขอทุกท่านคนละหนึ่ง Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ของเราด้วยนะครับ มา มาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้นางเอกของเราคือน้องยูระคาโนะนะครับ ซึ่งยอมรับว่าเป็นนางเอกที่หน้าเด็กๆนะครับ แต่อย่างอื่น ไม่เด็กนะครับ ไปดูเองแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็เอานี่ไปเลยนะครับ แจกพิกัดแจกวาร์ปกันก่อน ทุกท่านจะได้ไปหาดูหาชมกันให้ตาแฉะกันเลยทีเดียวนะครับ น้องคาโนะของเรานะครับ วันนี้เธอรับบทเป็นพนักงานสาวสวยประจำร้านเช่าหนังสือแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนางเอกของเราเนี่ยนะครับ เธอมีความหลังฝังใจอยู่เมื่อตอนเธอเรียนมัธยมนะครับ เมื่อห้าปีที่แล้ว ก็คือเธอโดนโดนลวนลามนะครับบนรถไฟนะครับ ซึ่งตอนนั้นเธอไม่กล้าร้องให้คนช่วย แต่ก็มีพลเมืองดีเป็นผู้ชายนะครับ ร้องให้คนช่วย ซึ่ง ไอ้คนที่ร้องให้คนช่วยเนี่ยเป็นแพ้รับบาปนะครับ ถูกจับข้อหาลวนลาม ซึ่งนางเอกของเราก็เก็บงำนะฮะ เก็บงำความลับเหล่านั้นไว้ ซึ่งมันก็ทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นคนที่กลัวกลัวผู้ชายไปเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เธอก็ได้มาทำงานตามปกตินะครับ แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือวันนี้นะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งเว้ย มาเช่าหนังสือ พอนางเอกของเราเห็นผู้ชายคนนี้ เธอก็ตกใจ และจำได้ทันทีว่าไอ้ผู้ชายคนนี้แหละ คือคนที่ตะโกนนะครับ ร้องให้คนอื่นมาช่วยเธอ แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็ถูกจับนะครับ ข้อหาลวนลาม ซึ่งนางเอกของเราก็รู้สึกผิดนะครับ ที่ไม่ได้บอกว่าคนคนนี้ไม่ได้ทำนะครับ และที่สำคัญคือพอไอ้คนนี้มาถึงนะครับ เรียกว่าพระเอกแล้วกันนะ ตอนนี้เป็นพระเอกนะครับ ก็มาคุยว่าทำไมเธอไม่ตะโกนร้องให้คน มาช่วย และทำไมเธอไม่บอกความจริงว่าฉันไม่ได้ทำ ซึ่งตอนนี้นางเอกของเราก็ขอโทษนะครับ แล้วก็ยินดีจะทำทุกอย่างเพื่อชดใช้ ซึ่งพระเอกของเรามันก็นานแหละครับ เปิดวาร์ปใส่กับนางเอกซะจนยาวไปครึ่งชั่วโมง ซึ่งพอหลังจากจบฉากนี้นะครับ พระเอกก็ตามนางเอกมาที่บ้าน พร้อมกับบอกว่าฉันหิวอะทำกับข้าวให้กินหน่อยสิ พอนางเอกทำกับข้าวให้กินพระเอกก็ชมว่าอร่อย ซึ่งนางเอกของเราชอบนะครับว่ามีคนชมเธอ ซึ่งเธออยู่คนเดียวนะครับ มันก็เหงาเป็นธรรมดาเนาะ จากนั้นทั้งคู่ก็จัดกันต่ออีก ซึ่งฉากนี้ยาวนะครับ เกือบชั่วโมง พอวันรุ่งเช้าพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าไปทำงานดีๆนะ ฉันเป็นห่วง ซึ่งตอนนี้นางเอกของเราเป็นไงครับ จิตใจเริ่มหวั่นไหวแล้วสิ จากอยู่คนเดียวมานานก็รู้สึกชอบพระเอกนะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้วางแผนว่าจะไปจับไอ้คนนั้นให้ได้เลยที่เป็นไอ้โรคจิตตัวจริง ซึ่งก็ทั้งคู่ก็ใช้แผนให้นางเอกไปยืนล่อนะครับ ซึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งตอนนี้นะครับ พระเอกก็ทำหน้าที่เหมือน feel แฟนนะครับ ไปรับไปส่งนะครับนางเอก ซึ่ง อ่ะพูดตรงๆอ่ะร้อยทั้งร้อยผู้หญิงแพ้ผู้ชายแบบนี้แหละครับเช้าถึงเย็นถึงคอยเอาอกเอาใจนะครับซึ่งตอนนี้นางเอกก็เริ่มรักพระเอกแล้วนะครับจนสุดท้ายนางเอกก็บอกว่า ไม่เอาแล้วไม่ทำแบบนั้นแล้ว ฉันจะทำตามหัวใจของฉันบ้างพูดจบนางเอกก็จับพระเอกกลายเป็นว่าตอนนี้นางเอกขาดพระเอกไม่ได้เลยนะครับทั้งคู่ก็จัดกันยาวไปจนจบเรื่องซึ่งตอนท้ายนี่ก็สรุปก็คือจับผู้ร้ายตัวจริงได้นะครับทุกท่านอย่าลืมนะครับไปหาดูหาชมตามวาร์ปนี่เลยที่ให้ไปนะครับเป็นหนัง เอ วี แนวโรแมนติกแล้วกันนะผมใช้คำว่าโรแมนติกเพราะจบแบบ happy ending นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พอแค่นี้นะครับไปพบกันใหม่สำหรับเรื่องหน้าอย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ